สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกระดังงามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ สองค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องหนึ่งค่ะ สามค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ คล้องสองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับ สอดมาจากทางซ้ายมือ ดึงเส้นริบบิ้น เส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีบานเย็น ให้พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้เข้าหาตัวเรานะคะ ให้เรานำกลับขึ้นมาค่ะ จับตรงปลายนะคะ โค้งลงไปสอดลงไปที่ฐาน ตรงเส้นสีบานเย็นที่เราทำค่ะ ดึงออกมาค่ะ สองค่ะ เส้นที่สอง เส้นสีเหลือง พับเส้นริบบิ้นนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายขึ้นมาค่ะ จับที่ปลายนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สาม เส้นสีแดงค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดงค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ จับที่ปลายขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวจะทำจากสีแดงนะคะ ให้พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นก็จะชี้ออกไปทางซ้าย หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกนี่นะคะ นี่ด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สอง จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้มาทางซ้าย เรานำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอากลับมาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ทีนี้ ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ